สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับ รับชมพระเครื่องนะครับผมในช่อง จ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็นะครับจะมาแนะนำนะครับผมแล้วก็รีวิวนะครับ พระนะครับผมล็อกเก็ตนะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับผมปีพ.ศ. 2511นะครับก็คือปีพ.ศ. 2511นั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทวดนะครับหลังอาจารย์ทิม เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมอันนี้ผมก็ไปเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ด้านหลังเป็นนะครับพระอาจารย์ทิมออกปีพ.ศ. 2511ทันท่านอาจารย์ทิมแล้วก็ออกวัดช้างให้แน่นอนนะครับอันนี้มีลงในหนังสือนะครับ ห่วงนะครับห่วงเชื่อม แล้วดูงานของเขานะครับ คือตอนที่ปิดประกบเนี่ย ก็จะทำตรงนี้เป็นฟันปลานะครับแล้วก็ ตีประกบปิดลงมานะครับผม ล็อกเก็ตปีพ.ศ. 2511สวยๆทั้งนั้นนะครับผม จี๊ดทุกองค์นะครับอันนี้ผมให้ดูองค์ที่1ก่อนแล้วกันนะครับไล่ให้ดูนะครับ พระเนี่ยผมคัดซื้อแบบไม่แตกไม่หักแล้วก็สวยนะครับไม่บิ่นไม่ถลอกนะครับ คัดของดีมานะครับ1ผ่านนะครับ องค์ที่2สวยจี๊ดทุกองค์นะครับ องค์ที่2นะครับ องค์ที่3นะครับ องค์ที่นะครับ4หลวงพ่อทวดนะครับ ล็อกเก็ตปี11นะครับผม พระครูวิสัยโสพลวงเล็บทิม ตัวจริงนะครับตัวจริงชัดเจนนะครับไม่มั่วไม่ซั่วมานะครับ น่าใช้มากๆหลวงพ่อทวดนะครับ ที่4ผ่าน องค์ที่5นะครับ พระครูวิสัยโสพลทิมองค์ที่5ล็อกเก็ตนี่ตัวจริงชัดเจนนะครับ เนี่ยด้านข้างเนี่ยเขาจะทำเป็นฟันปลานะครับแล้วก็ปิดประกบ ห่วงและเชื่อมนะครับเพราะว่าเทคโนโลยี สมัยปี11นะครับ นี่คือองค์ที่5นะครับ ปี๊ดเลยปี๊ดเลยนะครับ แล้วก็องค์ที่6นะครับ ที่6องค์ที่7นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นพระดีปีลึกที่ราคาไม่แพงนะครับ เนี่ยเทคโนโลยีของเขานะครับ ปี11ห่วงเชื่อม แล้วก็ประกบแบบนี้นะครับ เก่าๆ55 ปีทำเป็นเล่นไปนะครับเนี่ย แต่ว่านี่คือของที่แบบ คัดสภาพมาครับ นี่นะครับ จี๊ดจี๊ด สวยๆทั้งนั้นนะครับผม ก็นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดที่สนใจนะครับผมพระล็อกเก็ตหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพ.ศ. 2511 เห็นแบบนี้นะครับลงทุนเยอะนะครับไม่ใช่มาแบบว่าเช่ามาถูกๆนะครับแล้วก็มา เห็นว่าเยอะเนี่ยคือไม่ได้ถูกนะครับแต่ว่าคือ ผมเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นนักสะสมนะครับแล้วก็ เน้นไปทางพระนะครับ accessory อย่างอื่นอะไรเนี่ยผมไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับแต่ว่าคือเรื่องพระเนี่ยผมเป็นก็เรียกได้ว่านักลงทุนคนหนึ่งนะครับเพราะว่าพระเนี่ยเก็บไว้ก็มีแต่ขึ้นนะครับ ที่มาพูดเนี่ยเพื่อให้รู้ว่าคือเยอะนะครับมีเยอะแต่นะครับไม่ได้ลงทุนถูกๆนะครับ เพราะว่าเก็บเนี่ย1เพราะใจรักนะครับแล้วก็2นะครับมองว่าเป็นทรัพย์สินที่เพิ่มมูลค่าได้ในอนาคตนะครับ ก็มีอนาคตนั่นเองนะครับ ก็สำหรับล็อกเก็ตนะครับหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้ปีพ.ศ. 2511นะครับ ผมเปิดราคานะครับที่เลี่ยมนี้นะครับผมเปิดราคาไว้ที่องค์ละนะครับ 6,700 บาทนะครับ นี่นะครับ 6,700 บาท ประกันแท้นะครับให้ตลอดชีพพร้อมส่งด่วนนะครับ นี่นะครับเผื่อจะไปให้ลูกให้หลานให้ภรรยาหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆที่ชอบแบบแฝนสีสัน เองนะครับก็นี่นะครับตอบโจทย์นะครับล็อกเก็ตเนี่ยหายากนะครับไม่ใช่หาง่ายๆนะครับแต่ว่าจังหวะที่ผมเจอเนี่ย มันเป็นลังใหญ่จริงนะครับผมแล้วก็พระของเขาเนี่ย มันมหาศาลมากนะครับผมก็เช่ามานะครับก็ เรียกได้ว่าก็ซื้อที่ได้เป็นแปลงนะครับที่ว่าไปซื้อพระของเจ้านี้นะครับ นี่นะครับก็ได้มาก็ดีใจนะครับที่ว่าได้นำมาลงในช่องนะครับ ก็องค์ละ 6,700 บาทนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับก็โทรมาติดต่อสอบถามพูดคุยนะครับ เบอร์โทรก็เบอร์0988นะครับผม541366เชษนะครับ รับประกันแท้นะครับผมให้ตลอดชีพนะครับ แล้วก็มีพระเครื่องในช่องนะครับอีกมากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เข้าไปนะครับ รับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็ กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับจะได้แจ้งเตือน ให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ